ครับตกลูกตกหลานนะครับมลพิษก็ถือว่าดีนะครับทางด้าน
เอาบ่ ไม่เอา บ่เอาอีหยัง ไม่เอา สู้สู้ สู้บ่ สู้ โอเค
คุณค่านะครับคุณคุณค่าของเฮาในการเดิน ประเมินท่านลาดอก เออมาครับมาเชิญเชิญมา เอาลงจากรถมากินน้ำกินทามันแดดเล่นน่ะมาถือเอาน้ำอยู่รถเสียงเสียงของวัยรุ่นที่มิตรจ้องนี่นะครับ เอาเอาน้ำไปให้ทุกท่านทุก
ไม่เอา ถ้าไม่เอาเราจะทำยังไง สู้สู้ เอาไม่เอา สู้สู้ โอ้ยพ่อใหญ่ สู้สู้ ขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยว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  เราไม่เอาโรงงาน พี่น้องทั้งหลายครับ เราไม่เอาโรงงานใช่ไหมครับ ไม่เอา พี่น้องครับ เรามาช่วยกันปลุกระดมมวลชนตำบลสันทรายของเราเพื่อต่อสู้กับโรงงานพลังงานไฟฟ้าขยะซึ่งนำมลภาวะสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตำบลสันทรายงามเรา เราบอกแล้วว่าเราไม่เอาโรงงานพลังงานไฟฟ้าขยะ ผมในฐานะที่เป็นแกนนำ
คุณค่านะครับคุณคุณค่าของเฮาในการเดิน ประเมิน ว่าโรงงานดีมาเบิ่งว่า หมู่เฮา ต่อสู้เพื่อไผ นะครับ หมู่เฮาอยู่ในตำบลสันทรายงาม
โอ้ยแต่ถ้ามันเผาแต่ในตำบลก็บ่ว่า อันนี้มันเอามาทั่ว จังหวัดเนาะ มันก็พื้นที่มันน้อยมีแต่เฮ็ดแต่นาเขา ผลกระทบมันสิหลาย
ครับ
เขาเขาสิเฮ็ดได้บ่รอขาง
ความรู้สึกก็คือไม่อยากจะได้เนาะ
จ้าไม่อยากได้ เพราะว่าเราเคยทำมาหากินเนาะ
ครับ
ทำหากินแถวนี้
เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบเรื่องของกลิ่นใช่ไหม
จ้าถึงกลิ่นทั้งอะไร
ครับ
ที่เขาเคยเห็นมามันไม่ดี มันที่มันไม่สมควรทำน่ะ มันใกล้บ้านชุมชนโรงเรียน ใกล้หมด
ครับ
แล้วก็รถวิ่งไปวิ่งมาขนาด ขี้ยางมันยังเหม็นเนาะ
ครับ นี่ขยายใช่ไหม
จ้า
เอาง่ายๆว่าคือไม่เอาว่างั้นเถอะ
ไม่เอาจ้ะไม่เอา
ครับครับ
ไอการทำ เอ็ม โอ ยู ของเทศบาลตำบลสันทรายงามนะครับ ทางเทศบาลมีนโยบายทำ เอ็ม โอ ยู กับ เทศบาล รอบๆนะครับในเขตจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่คือนี่คือไอ ไอที่มาของขยะระดับระดับต้นๆนะครับจากนั้นก็จะเป็นขยะที่มาจากไอ ทางจังหวัดนะครับเป็นขยะที่ทางกองเมืองนะครับเทศบาลเมืองเขา มีขยะอยู่ที่ไอตำบลห้วยสักนะครับนั่นจะต้องมาถ่ายเทมาทาง ทางสันทรายงามแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าทางเทศบาลเนี่ย เปิดรับ เอ็ม โอ ยู กับทางจังหวัดด้วย จากนั้นก็จะมาจาก จังหวัดรอบ รอบไอไอโซนภาคเหนือตอนบนนะครับพะเยาเชียงใหม่ นะครับลำปาง พวกนี้นะครับที่จะ เป็นวัตถุดิบที่จะเข้ามาเพราะว่า วันหนึ่งหนึ่งเนี่ยวัตถุดิบที่จะมาใช้เนี่ยประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยตันนะครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบรถรถไอเทรลเลอร์รถพ่วงนี่นะครับ
คือซึ่ง
มีผลกระทบหลายๆด้านนะครับ ก่อให้เกิดไอ ไอมลพิษ ทั้งไอ สิ่งแวดล้อมนะครับการคมนาคมนะครับ สิ่งพวกนี้จะมีผลกระทบทางด้านไอ ห้วยหนองคลองบึงด้วย อีกในหนึ่งนะครับ
อาจจะมีจะมีน้ำน้ำน้ำเน่าน้ำเสีย
น้ำเน่านะครับ
ใช่ไหมครับ
ซึ่ง ถึงแม้ว่าไอโรงไฟฟ้านะครับจะมีระบบการจัดเก็บนะครับ มันต้องมีส่วนหนึ่งที่ไหลซึมลงทางไอ้น้ำ ห้องร่องคว้านะครับหรือน้ำอิงนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำหลัก ของตำบลเรานะครับ ซึ่ง แหล่งน้ำทั้งสองแห่งเนี่ย ใช้ทั้งอุปโภคบริโภคนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่สีเขียวเหมาะกับการไอการทำเกษตรอย่างเดียวเท่านั้นไม่เหมาะสมกับการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมไฟฟ้าครับ
ครับยืน
สาเหตุที่ไม่เอาโรงงานขยะ มาในตำบลสันทรายงาม อันดับที่ดีที่ที่แรกที่สุดก็คือ พื้นที่ ไม่เหมาะสม กับสิ่งแวดล้อม และชาวบ้านเขาก็กลัวเรื่องมลภาวะ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อ ส่วนรวม ต่อพื้นที่การเกษตรทั้งหมด โดยเฉพาะประชาชน
จะได้รับผลกระทบประมาณกี่ตำบลครับ
ตำบลที่จะได้รับผลกระทบก็หนึ่งตำบลสันทรายงามสองตำบลเวียงสามตำบล มะยาสี่ตำบลมะยาเมงราย ห้าตำบลต้า ซึ่งพื้นที่ตำบลสันทรายงามอยู่ในระหว่าง หุบเขาเหมือนอ่างกระทะ และตำบลพวกนี้อยู่ล้อมรอบหมด ถ้าเกิดโรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะเกิดขึ้นนะครับ รับรองว่าทั้งห้าหกตำบลเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอเคครับ
มันมันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะน้ำเนาะ น้ำสิ่งสัตว์น้ำเขามีพวก อ่าปลาพวกหอยกุ้งอะไรพวกนี้นะครับ มันก็มีผลกระทบทำให้สัตว์พวกนี้ มันเปลี่ยน วิธีการอยู่ของมันมันมันมีสารพิษมันก็จะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะมนุษย์มนุษย์ด้วยครับมนุษย์ระบบและทางเดินหายใจ เรื่องเสียงเรื่อง อ่า ฝุ่นละอองที่มีมากอยู่แล้วนะครับมันก็มีผลกระทบก็โดยเฉพาะเรื่องเรื่อง ทำเลเนี่ยถนนหนทางที่ที่จะขนขยะเข้ามาเนี่ยผมว่า ไม่ถึงห้าหรือหกเดือนหรอกครับเป็นทะเลเลยครับ ทางที่ขนขยะเข้ามาเนี่ยระยะน้ำหนักเป็นห้า ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยตันเนี่ยนะครับ เพราะว่าถนนเรารองรับแค่พื้นอ่าพืชผลเกษตรเล็กๆน้อยๆตามฤดูกาลไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ ครับ
ครับ
ตามที่ได้ศึกษาเรียนรู้มานี่ผมบอกว่าโรงงานเนี่ย คนที่ต้องการจะสร้างก็ดันทุลังแต่สภาพความจริงๆแล้วตำบลสันทรายงามมันสร้างไม่ได้ เพราะหนึ่งโรงงานที่ไปดูอ่ะเฉพาะปล่องควันอ่ะความสูงของปล่องควันอ่ะหกสิบเมตรครับ หกสิบเมตรแล้วครับเอาโรงงานมาสร้างในในศูนย์เนี้ยถ้าเทิงเป็นจังหวัดเนี่ยครับ เหมือนตั้งโรงงานอยู่ในกลางจังหวัดเลยครับ
ตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีครับ
ครับ ในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ยคือมีความเห็นยังไงฮะกับกรณีที่มีบ่อขยะเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย
พูดถึงเรื่องขยะ ขยะ เป็นครอบครัวไหนก็คงไม่อยากไม่อยากได้นะครับ แต่ผมอยากรู้ว่าผู้นำชุมชน ต้องการโรงงานขยะมาเพื่อจุดประสงค์อะไร อาจจะใช่เรื่องของที่ว่าบริหารจัดการขยะในชุมชน แต่ผมมองว่าแต่ละครัวเรือน หนึ่งครัวเรือน แค่ประมาณสิบกิโลเนี่ยต่อวันก็ยังไม่ได้เลย และการบริหารจัดการแต่ละครอบครัวก็มีการบริหารจัดการที่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างแต่ละหมู่บ้านก็จะ มีที่ทิ้งขยะ ใช่ไหมครับ มีที่ทิ้งขยะแต่ ถ้าบอกว่าจะเอาแค่โรงงานมาเป็นส่วนหนึ่งผมไม่เห็นด้วย แล้วก็มาบอกว่าต้องการอยากจะให้มีคนในชุมชนมีรายได้มีงานทำ ถ้าคนจะทำงาน ตรงไหนก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องเอาเป็นแค่โรงงานขยะอย่างเดียว
น่าจะมีเอ่อโรงงานอื่นอย่างอื่นดีกว่า
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างในชุมชนเนี่ยอย่าง คนในชุมชนอาจจะมีการจ้างวานอะไรกันแบบนี้ มันก็มี
โอเค
ฝังกลบก็มีที่มันเป็น ที่เป็นของที่เผาไม่ได้ก็ฝัง
จะพูดถึงเรื่องอะไรครับ
เรื่องขยะค่ะ
ครับ
ชุมชนเรามันก็ชุมชนเล็กๆเนาะ ไม่จำเป็นต้องเอาโรงงานขยะใหญ่ๆมาไว้หรอกค่ะ เพราะว่ามันกำจัดกันได้ ที่สวนก็เยอะแยะไปเผาที่สวนที่ไร่ที่นาเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไอเอาโรงงานขยะใหญ่ๆมาไว้ตำบลเรา
อืม ครับคือเห็นว่าในหมู่บ้านก็ไม่มีถังขยะให้เก็บใช่ไหมครับ
จ้า ไม่มีเทศบาลไม่มีมาเลย เวลามาหาเสียงนี่นู่นนี่นั่นอุ้ย จะได้ถังขยะมาตั้งหน้าบ้านแต่ไม่มีเลย
ตอนนี้ไม่มีเลยเหรอ
ค่ะ แล้วทำไมเขาไม่ไม่คิดข้อนั้น อยากได้ถังขยะมาไว้หน้าบ้านแล้วให้เทศบาล
แล้วแล้วตอนนี้ทุกวันนี้เก็บเก็บกันยังไงอะทำความทำทำลายกันยังไง
เก็บกันเองค่ะทำลายเอาไปเผาสวน
ครับ
สวนไร่นา หัวไร่
จะพูดถึงเรื่องอะไรครับ
เรื่องขยะค่ะ
ครับ
ชุมชนเรามันก็ชุมชนเล็กๆเนาะ ไม่จำเป็นต้องเอาโรงงานขยะใหญ่ๆมาไว้หรอกค่ะ เพราะว่ามันกำจัดกันได้ ที่สวนก็เยอะแยะไปเผาที่สวนที่ไร่ที่นาเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไอเอาโรงงานขยะใหญ่ๆมาไว้ตำบลเรา
อืม ครับคือเห็นว่าในหมู่บ้านก็ไม่มีถังขยะให้เก็บใช่ไหมครับ
จ้า ไม่มีเทศบาลไม่มีมาเลย เวลามาหาเสียงนี่นู่นนี่นั่นอุ้ย จะได้ถังขยะมาตั้งหน้าบ้านแต่ไม่มีเลย
ตอนนี้ไม่มีเลยเหรอ
ค่ะ แล้วทำไมเขาไม่ไม่คิดข้อนั้น อยากได้ถังขยะมาไว้หน้าบ้านแล้วให้เทศบาล
แล้วแล้วตอนนี้ทุกวันนี้เก็บเก็บกันยังไงอะทำความทำทำลายกันยังไง
เก็บกันเองค่ะทำลายเอาไปเผาสวน
ครับ
สวนไร่นา หัวไร่
โรงงานอ่าไฟฟ้าบ่อขยะเนี่ยเขาจะไปสร้างใกล้ๆกับบ้านป้าหรือเปล่า
ใกล้เนาะ ว่าไกลเลยเนาะมันอยู่ไกล
ครับ ที่ว่ามันจะมี
ป้าไม่ต้องการ ไม่ต้องการขยะเลยค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้นี่คือถ้าเกิดว่าถ้าไปสร้างข้างบ้านจริงๆเนี่ยจะอยู่ยังไง
มันก็อยู่ไม่ได้แล้วเนาะ
ครับก็ออกถึงออกมาต่อต้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือ ผล
ออก
คือคิดว่าผลเสียมันจะมายังไงอ่ะ
ต่อต้าน ผลเสียเหรอคะ
เห็นเขาบอกว่ามีบ่อขยะก็ดีที่ทำให้บ้านเราจะเจริญ
มันมันไม่ใช่หรอกค่ะ มันจะดีอยู่แค่เดือนหนึ่งสองเดือน
ทำไมอะครับ
และต่อจากนั้นมันจะมีน้ำเสีย ไม่เห็นว่าจะบำบัดอะไรเขาก็เวลาเขาอยากได้เขาก็บอกว่าดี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 แต่ส่วนเสียเขาไม่พูดให้ฟังเลยค่ะ
อืม ครับ โอเค อาหารที่อาหารที่ทานอยู่นี่มีนายทุนมาจ่ายจ่ายตังค์ให้ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี มาเองค่ะ
มาเองครับทำเอง
มาด้วยใจค่ะ มาเองค่ะ มาเองมาของดีไม่ได้จ้างหรอกค่ะ ของดี
นายทุนไม่มีในหัวใจเลยครับ
เพราะว่าชาวบ้านอยู่อย่างมีความสุข มีอาชีพทำไร่ทำนา ท้องถิ่นเราก็มีความสุขอยู่แล้ว ก็เห็นว่าโรงงานที่อื่นไปสร้างปัญหาที่อื่น เรายังไม่เคยเห็นตัวแทนของบริษัทโรงงานจริงๆมาพูดกับชาวบ้านเลย ก็เลยไม่รู้ว่าความแน่นอนไปถึงไหน แต่พอมองออกแล้วว่าพวกเราคิดว่าไม่ชอบโรงงานขยะที่จะมาทำลายความเป็นอยู่ของชาวบ้านเรา
ความรู้สึกของ อ่าป้าเป็นยังไงฮะตอนเนี้ยที่ถ้าเกิดเขามีการก่อสร้างจริงๆขึ้นมาเนี่ย
ค่ะก็ที่ที่บ้านเรามันเป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหมคะทำการเกษตรเลี้ยงปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ถ้ามีโรงงานมาสร้างจริงๆป้าว่ามันมีปัญหาแน่นอนดูตามข่าวตามสื่อไปสร้างที่ไหนก็เกิดปัญหา ให้กับชุมชนแต่ว่าเรายังไม่มาสร้างเลยยังเกิดปัญหากันแล้ว คนเราก็ไม่ค่อยจะถูกกันละพี่น้องก็เกลียดกันละ ไปมาก็ไม่ถามกันละไทยเขาไทยเราแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นแบ่งพรรคแบ่งพวกไปแล้ว
ใช่ค่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนถ้าถ้าไม่มีโรงงานพวกเรารักกันมีบุญมีงานอะไรเราก็ช่วยกัน ถ้ามันมาจริงๆนะ มันจะเกิดผลเสียต่อลูกต่อหลานเราไปข้างหน้าอีกหลายสิบปี
ครับ
แต่ยายนี่มันอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกมันก็จะตายจากเขาไปแล้วแต่ลูกหลานเราอยู่จะทำยังไง น้ำท่าปูปลาเราจะมีไหมข้าวเรา นาเราก็มีคนละสิบสิบสามสิบไร่สิบไร่เยอะทำกินกันถ้าโรงงานมาเราจะทำยังไง เดือดร้อนแน่นอนค่ะเป็นปัญหาต่อชุมชนไม่รู้ว่าเขาจะเอาขยะมาจากไหน บ้านเราก็แค่เป็นเป็นแอ่งกระทะไงคะไม่มีภูเขาไม่มีอะไรเป็นน้ำก็ท่วม น้ำมันก็ไหลลงมาที่นาเนี่ยค่ะที่ไร่ที่สวนของเราค่ะเกิดปัญหาแน่นอนค่ะ
อืมครับ ครับ ครับ
ไม่เอาเลยค่ะไม่เอาแน่นอน
เราไม่เอาโรงงาน พี่น้องทั้งหลายครับ เราไม่เอาโรงงานใช่ไหมครับ ไม่เอา พี่น้องครับ เรามาช่วยกันปลุกระดมมวลชนตำบลสันทรายงามของเราเพื่อต่อสู้กับโรงงานพลังงานไฟฟ้าขยะซึ่งนำมลภาวะสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตำบลสันทรายงามเรา เราบอกแล้วว่าเราไม่เอาโรงงานพลังงานไฟฟ้าขยะ ผมในฐานะที่เป็นแกนนำ จะสู้ทุกวิถีทาง ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นจนกว่าโรงงานขยะนี้จะหนีออกจากตำบลสันทรายงามเพื่อพี่น้องเพื่อลูกหลานเพื่อเยาวชนตำบลสันทรายงามของเราเป็นกำลังใจไหมครับสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ขอบคุณครับพี่น้อง
ครับขอบคุณพี่น้องตาแดดเขาได้ห่มก่อนเขาได้ห่มก่อนเอออุ้ยภาพออกมางามครับตำบุญบุกไฟลานมันเฮาแต่ก่อนนะครับ <laughs> แต่ก่อนรถก็หลายปัจจุบันนี่มีกันทุกคนครับอุ้ยเต็มสนามโรงเรียนเลยนี่แหละครับ เออ จากการ